เปิดไม่เปิดดีน้อง Klukai ว่าที่ตัวละครตีหมู่ที่ดีที่สุดในเกม ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตาม gameztv มาเลยครับ
其他的交给我。前方是断崖，正合我意。啊！四零四小队的路从来都是自己。
โดยน้อง Klukai นั้นเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ คลาส Sentinel ธาตุพิษ และน้องใช้ปืนไรเฟิลจู่โจมในการโจมตีเป้าหมาย
不过，四零四小队的现役队长可不会。
ในส่วนของสกิลหนึ่งเป็นการเลือกเป้าหมายศัตรูภายในรัศมี แปด ช่องและทำความเสียหายประเภทกัดกร่อนเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ให้กับมัน จากนั้นทำความเสียหายประเภทกัดกร่อนแบบ เอ โอ อี เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ให้กับเป้าหมายและศัตรูทั้งหมดภายในรัศมี สาม ช่องของมัน และดึงพวกมันไปยังศูนย์กลาง หนึ่ง ช่อง และหากสกิลนี้ฆ่าเป้าหมายสำเร็จจะลด cooldown ของสกิล ultimate ลง หนึ่ง turn และเพิ่มคะแนน Confession Index ขึ้น สอง คะแนน อีกทั้งหากไม่มีเป้าหมายถูกฆ่าจะทำการเพิ่มสถานะ หนึ่ง stack ของ Corrosive Infusion เป็นเวลา สอง turn ในส่วนของสกิลสองจะเป็นการเลือก หนึ่ง ช่องภายในรัศมี แปด ช่องและทำความเสียหายแบบ เอ โอ อี ประเภทกัดกร่อนเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ให้กับศัตรูทั้งหมด ภายในรัศมี สาม ช่องจากช่องที่เลือก และทำการติดสถานะ Toxic Infiltration เป็นเวลา สอง turn เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากศัตรูมีสถานะ Toxic Infiltration อยู่แล้ว ในส่วนของสกิล ultimate จะเป็นการเลือก หนึ่ง ช่องภายในรัศมีรูปกากบาท สี่ถึงแปด ช่องลงไปยังช่องที่เลือก ทำความเสียหายแบบ เอ โอ อี ประเภทกัดกร่อนเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ให้กับศัตรูทั้งหมดภายในความกว้าง ห้า ช่องของเส้นทาง และเรายังได้รับการเคลื่อนที่เพิ่มเติม หก ช่อง และหากสกิลนี้ฆ่าเป้าหมาย สอง ตัวหรือมากกว่าสกิลนี้จะใช้ได้อีกครั้งในทันที ซึ่งผลนี้จะเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในส่วนสุดท้ายคือส่วนของ passive skill ของน้อง Klukai โดยน้อง Klukai จะไม่รับผลจากสถานะที่ส่งผลต่อการควบคุมตัวละครทั้งหมด และเมื่อน้อง Klukai ใช้สกิลโจมตี น้อง Klukai จะรับ Competitiveness เพิ่มขึ้น หนึ่ง stack และศัตรูที่โดนโจมตีจะรับผลของสกิล Corrosive Infusion เป็นจำนวน หนึ่ง stack เป็นเวลา สอง turn อีกครั้งในทุกครั้งที่เป้าหมายโดนความเสียหายประเภทกัดกร่อนจากน้อง Klukai หรือตัวละครอื่นในทีม Klukai จะรับ Confession Index เพิ่มขึ้น หนึ่ง จุด และทุกๆ สาม Confession Index ที่เพิ่มขึ้นจะลด cooldown ของสกิล ultimate ลงไป หนึ่ง turn ก่อนที่จะไปพูดถึงอาวุธของน้อง Klukai เรามาพูดถึง debuff ของน้อง Klukai กันก่อน โดย debuff แรกก็คือ Toxic Infiltration โดยผลของ debuff นี้ก็คือเมื่อจบ turn ของศัตรูจะเพิ่ม debuff Corrosive Infusion หนึ่ง stack เป็นเวลา สอง turn และเมื่อศัตรูตายศัตรูที่มี Toxic Infiltration จะกระจาย Toxic Infiltration ไปยังศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะ สาม ช่องของตัวมันเอง และสร้างความเสียหายกัดกร่อนแบบ เอ โอ อี เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Klukai ในส่วนของ debuff ต่อมาคือ Corrosive Infusion โดย Corrosive Infusion จะทำงานเมื่อจบ turn ของศัตรู โดยจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบ